แล้วแม็กก็โชคดีมากๆเลยค่ะ ที่โรคต่างๆที่แม็กเคยเป็นมันห่างไกลจากตัวแม็กตอนนี้ ทำไมเราถึงต้องรอให้ตัวเองป่วย ถึงค่อยกลับมาดูแลตัวเอง แม็กเริ่มหันมาสนใจดูแลสุขภาพตัวเองจริงๆก็น่าจะตอนอายุ 22 ค่ะ ตอนนั้นป๊าเป็นมะเร็ง เป็นมะเร็งกระเพาะ บอกตรงว่ากลัว กลัวจะเป็นเหมือนเขา แล้วก็จำได้ว่าวันเกิดที่ 22 ก็เป่าเค้กข้างๆเตียงในโรงพยาบาล แล้วก็บอกป๊าว่าปีหน้าน่าจะกลับมาเป่าเค้กที่บ้านได้ ถึงความฝันนั้นไม่ได้เป็นจริง แต่ว่าป๊าก็จุดประกายทำให้เราเริ่มศึกษาเรื่องการดูแลตัวเองแบบธรรมชาติ แต่จุดเปลี่ยนของแม็กเกิดขึ้นตอนที่แม็กอายุประมาณ 28 ค่ะ ตอนนั้นเราคิดว่าเราอยู่บนภูเขาอะเหมือนเรามองไปแล้วโหสุขภาพเราดีมาก เราแข็งแรงมาก เพื่อนๆใครเห็นเราคือบอกว่าแบบโอ้แม็ก you กิน clean มากเลย you healthy มากเลย แต่ไม่เลย คือตอนนั้นนอนไม่หลับ แล้วก็ประจำเดือนเริ่มมาไม่ปกติก็เลยไปหาหมอ หมอบอกว่า growth hormone ของแม็กอายุเหมือนคน 80 หมายถึงว่าร่างกายไม่สามารถฟื้นฟูตัวเองได้เลยโอ้เข้าใจปะเหมือนนึกว่าอยู่บนเขา แต่จริงๆแล้วคือกำลังมองสุขภาพตัวเองดิ่งลงเขา เพราะหลังจากนั้นโรคมันถาโถมเข้ามา แม็กประจำเดือนมา 8 เดือน 9 เดือนมาทีนึง เป็นสารหนูเป็นพิษในเลือด เป็นสะเก็ดเงินที่หัว แม็กใส่เสื้อสีดำไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าเป็นเหมือนคนเป็นรังแคอะแม็กเป็นลมพิษ ซึ่งนอนไม่ได้เพราะไม่รู้ว่าลมพิษจะมาเมื่อไหร่ แม็กเชื่อว่าคนที่เป็นลมพิษ รู้ว่าโรคนี้มันทรมานขนาดไหน การที่เป็นโรคต่างๆเหล่านี้ทำให้แม็กลุกขึ้นมา แล้วก็เปลี่ยนตัวเอง แล้วก็ศึกษาอย่างจริงจังเรื่องการดูแลสุขภาพ และตอนนี้แม็กอายุ 31 แม็กก็ยังใช้ทุกวันเพื่อจะศึกษาเรียนรู้ แล้วก็ฟื้นฟูร่างกายตัวเอง แล้วแม็กก็โชคดีมากๆเลยค่ะ ที่โรคต่างๆที่แม็กเคยเป็นมันห่างไกลจากตัวแม็กตอนนี้ แม็กก็เลยทำเพจ Maxdicine ขึ้นมา เพื่ออยากจะแบ่งปันสิ่งที่ตัวเองเคยเป็น เคยเจอ แล้วก็แบ่งปันสิ่งที่ตัวเองเรียนรู้แล้วก็ศึกษามา เผื่อว่าใครกำลังเป็นในสิ่งที่แม็กเคยเป็น หรือไม่ตอนนี้ไม่ต้องป่วยก็ได้ แค่อยากจะสุขภาพดีขึ้นน่ะ แล้วหยิบจับในสิ่งที่แม็กเขียน แม็กพูด แม็กตั้งใจถ่ายทำและเอาไปเป็นประโยชน์กับตัวเอง ให้ตัวเองสุขภาพดีขึ้น แม็ก happy แล้ว นี่คือความตั้งใจของแม็กอย่างเดียวค่ะ